สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆผุนสบายดี มาสบายดีใกล้ๆลูกหล่ะ
ดูบ้าน
บักคำอยู่บ้าน มานะไหมมาสบายดีใกล้ๆนะไหม มาตัดใบเข่าอีกแล้ว มาโย่รถเข็นให้อีแม่แน่ อีแม่สิถ่ายคลิปนี่ อ่ะสบายดี อ่ะเฮ็ดดีๆโดยสบายดีป้ายบัดนี้อยู่รถเข็น
ทำให้ดูใหญ่
เออบางคำเก่งได้ผูนผูน <laughs> อยู่รถแดงก็ได้พี่น้องเอ้ย
ๆนี่บ่
อยู่ไปรถเออ
นี่ นี่ จับยังไง จับยังไง จับเยอะ เอาใช้
ไป ไปบัดเออไปไปไปโอ้ยโอ้ยรถก็เป็นพอ
ไป
โอ้ <laughs> ความเก่งพี่น้องเอ้ย
ไปใช่โยนใหญ่
โดยบางคำเก่งวะลูกโยแห้งๆลูกหลานโยแห้งๆ
ๆไม่ใช่ เอามา
อยู่ตามคันลูกหลานอยู่ตามคันอยู่ลงไปยังให้นานะ ไปผู้อยู่ไปหาอีพ่อผู้
แม่น้องใส่บุตรแข
ฮะ
ขา
ฮะ
แขน ตาไป
เออไป น่ะมันลงให้หน้าอีกเลย
อายงอ่ะ
ไปอยู่ไปลงอยู่ไป เอออยู่ลงกระซังมันอยู่ไปโลด เอออยู่ไปโลดผู้
ดุงได้อีกเลย
อืมไปไปอยู่ไปบ่หอดใช้จักเถื่อดอกมื้อนี้ กะแนมไปหาอีพ่อผู้ตี้อยู่น่ะบัดสิอยู่ไปยังทางนั้น โอ้ย อวยหน้ารถน่ะไปหาอีพ่อพุ่นอวยมา แน่
แม่เอาเอาไว้เอ่ยเป็น
อวยไม่เป็น ทำไมถึงอวยไม่เป็น
แม่มันดมเนี่ย
มันล่มเนี่ย ทำไมโง่จังเลยวะ <laughs> ปั๊มขึ้น โอ้ยกระบาบตะดูข่อย อ้าวเก็บขึ้นลูกล่ะ เก็บขึ้นลูกล่ะ
กินจิบนุ่มด้วย
คนเก่ง เอ้ยเก็บนมด้วย เออกินนมเยอะๆก็ต้องเก่งเก็บขึ้นลูกล่ะ เออ
แม่ไว้ให้เลย
เอ้ยแม่สิอวยหายนี่เอ้าเอายู่ไปบัดนี้
แม่ออกไป
โอ้ย
ขามัน
โอ้ยกระส่างมันแหละมันตกนะ ไป อืมนั่นนั่นล่ะบ่
ใส่
ไป
นั่ง
อยู่ไปลูก อยู่มันเซิงๆนะติเฮ้ย ไปอยู่ไป อยู่แห้งๆอยู่แห้งๆผู้อยู่ไปหาอีพ่อผู้ เออไปอยู่ไปเออ เออ โอ้ยเก่งแท้ๆเด้ซอยเวียกซอยงานได้เลยพี่น้องเอ้ยจะแม่นซาดลูกเด็กมาเด็กตอนนี้ก็กำลัง หกโมงหาสิบสามนาทีพาได้หอดเจ็ดโมงโอ้ยอยู่ลงโลดนี่นะนี่มันสิเป็นยังนะ ไป เบิ่งในตี้อยู่นะเบิ่งในตี้มันไปทางพ่ออยู่บ่เออ ไปอืม ไป
ยังถึง
โยไป คนเก่ง
ไข่มุฮับเลย
นี่เออโยมาจอดไว้แล้วโยไปอีกลูก
ไปอีก
เออ โอ้ย
เออ
กระบาบเดี๋ยวลูกข่อย เก่ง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 
แม่ เอาไปไหนแม่
เออจอดไว้นี่แหละลูก โอเคเก่งหลาย
เอาไป
เออจอดไว้นี่แล้วลูกจะน้อยกับอีพ่อตัดใบเขานี่ก็กวนแห่งอีโบนี่ เด้พี่น้อง ตัวเฮาตัดกะ อีโบแม่ดำท่านได้เอามาลูก อยู่เถียงพอแล้ว อยู่เถียงพอแล้ว นี่พี่น้อง มันกำลังแตกเนาะของหากระตัดเมื่อวานนี่ หากระตัดเมื่อวานเมื่อซืนนี่พี่น้อง มันก็กำลังป่งขึ้น ตัดแล้วแหละสิเอาปุ๋ยมาหว่านว่ะ ก็ขอบุญขอบคุณถูกกำลังใจเด้อพี่น้อง ที่คอยติดตามรับชมเนาะคอยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจมาตลอดเนาะขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคน ตื่นเด็กลุกเช้าพี่น้องเอ้ย แก่น้อยก็ตื่นแต่เช้าก็มาแต่เช้า ยังสี่ให้พี่น้อง ยังสี่ให้ ต้นทุนคนเฮามันบ่ซ้ำกันเนาะพี่น้อง ต้นทุนน้อยต้องดิ้นรน ซั่นก็บ่มีกิน เฮ็ดแนวใดแหละ อันนี้ตัดเมื่อวานนี่พี่น้องข้าวเจ้า มือขัดหลังอย่างน้ำพอ <coughs> บางหามอย่าลงนะอีพ่อได้ ลงเปียกแต่เศร้าหนาวนะลูก ตัดไปเขาแล้วแล้วก็เมื่อเหตุงานน้ำหมูพี่น้อง โอ้โอ้โอ้พลาด บักลาอย่ามายืนใกล้อีพอแล้วติลูก
ไม่ได้เป็นอย่างนี้
แม่ไม้ป้าลุงเบิ่งดู ล่างหนาแล้ว ว้าย <laughs> โอ้ยโอ้ยช่างเด้ช่างเด้ช่างคนดูนี่เด้อ
ไม่ยังแย่
เออ พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสบายดี โหไปยืนโหอีแม่สิถ่ายรูปให้เนี่ยนะไปยืนว่างนะเร็วเร็ว ไปลูกไปยัง เออยับไปอีกลูก เออแนมมาบัดนี้ แนมมา โอเค